ตรงหน้าตรง ตรงหนอ ใส่ใจที่มือใส่ใจที่ศีรษะ ก้มหนอ ก้มหนอ ถูกหนอ มือคีบไว้ที่หัวเข่านิดนะครับอย่าหัวเข่าอย่าบานออกมามากนะมันไม่สวยมือคีบไว้หัวเข่านิดแตะไว้แตะไว้ประมาณสัก 2-3 เซน ใส่ใจที่มือขวา เคลื่อนหนอ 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 ใส่ใจที่มือซ้าย เคลื่อนหนอ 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 ใส่ใจที่มือขวา คว่ำหนอ คว่ำหนอ ถูกหนอ ใส่ใจที่มือซ้าย คว่ำหนอ คว่ำหนอ ถูกหนอ ใส่ใจที่ศีรษะ